พอ
ค่ะ
ที่กับเส้นเส้นใหญ่หมูใช่ไหมคะ
ค่ะ
จะเป็นชามใหญ่นะคะ
อันนี้เป็นชามใหญ่
อ่า
ชามใหญ่คือเท่าไรคะ
ชามใหญ่สี่สิบบาทค่ะ
อ๋อ แล้วแต่เขาสั่งใช่ไหม
ใช่ ก็จะเป็นชามใหญ่
อืม
โอ้นี่เป็น เรียงอะไร เที่ยงเนี่ยคนจะเยอะ
เขากินไปแล้วรอบหนึ่ง
ฮะ
เขากินไปแล้วรอบหนึ่งจน
ใช่ไหม นะ วันนี้ต้องไปเอาเองใช่ไหมป่า
อยู่ในตู้
แต่ปกติไปเอาเองถ้าเป็นเนื้อเนี่ย รู้จะแพง เจ็ดสิบบาท
ที่นี่ไปนับดูแล้วมัน
ลงที่ดูเลย
สัมภาษณ์ไงสัมภาษณ์ใครดูเอาใหญ่ ใหญ่เนาะแต่เขาใหญ่เดียวด้วย
อ๋อเรียกผัก
เดี๋ยวหนูขอเรียง
เออเรียนให้สวยหน่อยก็ได้ อืม
เป็นผักสด ออกช่องไหนคะนี่พี่ อ่าเริ่มแรกนะคะที่ตั้งชื่อว่าก๋วยเตี๋ยวเรือแหกปากนะคะตั้งตามเอกลักษณ์ของคุณแม่ค่ะคุณแม่จะเป็นคนที่พูดเสียงดังอย่างเงี้ยค่ะเราก็ยังไงล่ะ <laughs> ก็ตั้งตามของคุณแม่เลยค่ะตั้งตามเอกลักษณ์ของคุณแม่
เสียงดังยังไง
เสียงดังแบบชนิดแบบว่าเห็นเรียกแขกแบบตะโกนดังอย่างนี้เลยค่ะค่ะ
เรียกแขก
ภาษาชาวบ้านเขาจะเรียก
แหกปากค่ะแหกปากโวยวายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอ่อ เอ่อ
ก็คือเรียกลูกค้าค่ะที่ตั้งราคานี้เพราะว่าอ่าเศรษฐกิจก็อย่างนี้นะคะบางบางคนเขามาเขาอ่าถือเงินมาแค่สิบบาทอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็อยากกินก็เลยตั้งราคาเป็นสิบบาทค่ะ
มีก๋วยเตี๋ยวอะไรบ้างคะ
ก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำตกนะคะมีหมูแล้วก็มีเนื้อวัวค่ะแล้วก็จะมีอาหารตามสั่งด้วยนะคะอาหารตามสั่งนี้จะเป็นสูตรคุณยายเลยค่ะ
แล้วลูกค้าหลังจากที่เราขายมาต่อจากคุณแม่มาเนี่ยลูกค้าเป็นไงบ้าง
อ่ากระแสตอบรับก็ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะคุณพี่ค่ะ
อืม
ก็จะส่วนมากก็จะเป็นอ่าวัยทำงานแล้วก็มีเด็กนักเรียนช่วงอ่าหลังเลิกเรียนช่วงสี่โมงเย็นค่ะ
อืมส่วนใหญ่ที่เขามาสั่งเนี่ยเขาจะทานคนละกี่ชามกัน
อ่าก็จะมีอย่างต่ำก็สองชามค่ะคนละสองชามค่ะอย่างมากสุดอ่าสิบสิบชามค่ะ
อ๋อ
วันหนึ่งได้วันกี่ชามทั้งวัน
ถ้าวันหนึ่งถ้าถ้าถ้าเป็นชามเล็กนะคะก็จะได้อยู่ประมาณร้อยถึงสองร้อยชามค่ะชามเล็กจ้ะ
รวมหมดเนี่ย ชามใหญ่แล้ว
ชามใหญ่หนูไม่ได้นับเลย <laughs> ค่ะ
ถ้าเฉลี่ยเป็นรายได้จะต่อวันประมาณเท่าไหร่
อ่ารายได้ต่อวันเฉพาะก๋วยเตี๋ยวก็จะอยู่ประมาณสี่พันบาทค่ะ
อืม
ถือว่าอยู่ได้ไหม
ถ้าหักต้นทุนแล้วอะไรแล้ว
ถ้าหักต้นทุนแล้วก็จะเหลืออยู่กำไรประมาณสองพันค่ะครึ่งหนึ่ง <laughs> ค่ะ
ก็ถือว่าอยู่ได้
อยู่ได้ค่ะก็จะมีอาหารตามสั่งเสริมด้วยค่ะค่ะทางร้านก็จะมีผักฟรีแล้วก็น้ำฟรีบริการตนเองค่ะ
แล้วเราไม่ขาดทุนเหรอคะในยุคแบบข้าวของแพงแบบเนี้ย
ก็เน้นเน้นแบบว่า
ไม่เอากำไรมาก
ไม่เอากำไรมากค่ะแต่ขายเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะให้ลูกค้าได้อิ่มท้องค่ะลูกค้าอิ่มท้องก็แม่ค้าก็เห็นก็ดีใจแล้วค่ะ
อ่ามาครั้งนี้ครั้งที่สามแล้วค่ะ ก็ รสชาติดีค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าในราคาประมาณนี้จะในยุคนี้ก็ช่วยให้อ่าชาวบ้าน ไปได้เยอะนะคะ ในเรื่องอ่าราคาคุ้มราคาแล้วก็ปริมาณก็เหมาะสมเงี้ยค่ะ
คิดว่าในยุคข้าวของแพงน้ำมันแพงแบบเนี้ยสิบบาทนี่คือ มันมันมันจะมีอีกไหมในความคิดเราอะไรเงี้ย
อ๋อ ตอนแรกก็ยังไม่เจอค่ะ
อืม
ก็ เนี่ยค่ะ ได้ข่าวก็เลยมามาครั้งแรกอ่าเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วอาทิตย์ที่แล้วก็มาแล้วอาทิตย์นี้ก็มาอีกค่ะ
อืมค่ะส่วน
ค่ะ ยังไงก็ ขอเชิญชวนนะคะ ชาวพุทไธสงและก็พื้นที่ใกล้เคียงนะคะ ที่ผ่านมาที่อำเภอพุทไธสงก็ลองมาเชิญก๋วยเตี๋ยวแหกปากนะคะ ราคาย่อมเยาสมคุณภาพสมราคาค่ะ